กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกทุกท่านนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับช่องน้อยๆนะครับผมที่รายงานข่าวนะครับผมในแวดวง หมอลองหมอลำนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นหมอลำคณะใดบ่ว่าสิเป็นศิลปินหมอลำผู้ใดนะครับที่กำลังมีกระแสหรือว่าเฮ็ดคุณงามความดีนะครับผมต่างๆนะครับเรื่องของดามองดราม่าต่างๆก็สิเอามาอ่านเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องนะครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟังกันเนาะครับเนาะแต่ว่าก่อนอื่นแล้วก่อนที่เฮาสิไปฟังนะครับผมข่าวๆจากคลิปนี้นะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามาพบมาพ้อช่องน้อยๆช่องนี้ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่นะครับได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะฮะในการเฮ็ดข่าวนำเสนอข่าวเกี่ยวกับแวดวงวงการลูกทุ่งหมอลำเฮานะครับต่อไปในเด้อครับผม สำหรับข่าวนี้พี่น้องครับผมนะฮะวังมือที่ผ่านมาเนาะครับเนาะผมก็ได้เข้าไปเบิ่งนะครับได้เข้าไปเบิ่งบ่ว่าสิเป็นช่องฮอตดีนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องของ เฮียนอยนะครับผม เพิ่นนำเสนอนะครับผมแล้วก็ รายงานเกี่ยวกับเรื่องของพระเอกคนหนึ่งนะครับหล่อนะครับผมจิตใจดี นะครับผมแล้วก็มีความ แบ่งปันนะครับเนาะพระเอกที่ผมกำลังสิเว้าถึงนั่นก็คือพระเอกท็อปธนาชัยครับผมพระเอกท็อปธนาชัยนะครับผมเอิ่นได้ว่าเป็นคนที่มี ความสามารถนะครับผมการร้องการล่ำการแสดงด้านหน้าเวทีแล้วเพิ่นก็อยู่ในแวดวงวงการหมอลำนะครับผมมาหลาย10ปีนะครับมาเป็น10ปีแล้วนะครับความสามารถความหล่อบ่ต้องเว้าถึงพี่น้องครับผมหล่อนะครับผมทั้งหน้าตานะครับแล้วก็หล่อทั้งจิตใจด้วยซึ่งล่าสุดพี่น้องครับผมพระเอกท็อปธนาชัยนะครับเนาะผู้นำทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมภายใต้การบริหารของเฮียหน่อยสุชาตินั่นเองนะครับผมล่าสุดเนี่ยเพิ่นได้ปั่นน้ำใจ เพิ่นได้มีความ เขาเอิ้นว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้าเว้าถึงนะครับผมหมอลำบ่ว่าสิเป็นหมอลำฝ่ายหญิงหมอลำฝ่ายชายนะครับเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับวงการหมอลำนะครับผมอีสานบ้านเฮาก็คือชุดนะครับผมชุดแต่ละชุดเนี่ยพี่น้องครับผมสั่งตัดเนี่ยราคากะห้วยบ่แม่นสิ 5,000 อัพนะครับจนถึงหลักหมื่นหลักแสนก็มีพี่น้องครับผมบ่แม่นถูกๆเนาะนะครับทางด้านของพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำเนี่ยนะฮะ เพิ่นสิหวงชุดของเพิ่นเพราะว่าหยังเพราะว่าชุดเนี่ยเป็นชุดที่ใส่ทำมาหากินพี่น้องนะครับสิให้ผู้ใดแต่ละเทื่อเนี่ยคิดแล้วคิดอีกได้พี่น้องครับผมก็ยังคือจังว่าเนาะมันบ่แม่นชุดละ5บาท10บาทแล้วมันก็เป็นชุดที่สร้างชื่อเสียงมันก็เป็นชุดที่ เอาไว้ใส่ทำมาหากินของเพิ่นแต่บัดทีเนี่ยนะครับพระเอกท็อปธนาชัยนะครับผมนะฮะเพิ่นมีจิตใจ ที่เมตตานะครับเราเกิด ประมาณว่าอยากแบ่งปันให้กับน้องๆในวงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ยังบ่ทันได้มีชุด หรือผู้ลางคนมีชุดแล้วล่ะแต่ว่ามีชุดเดียวประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าเพิ่นก็อยู่ในแวดวงของหมอลำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับเนาะชุดเพิ่นก็อาจสิหลายล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้แบ่งปันนะครับเนาะชุดนะครับให้น้องๆนะครับอยู่ในวงแบบฟรีๆพี่น้องครับผมย้ำว่าฟรีๆกันเลยทีเดียวครับผมแบบบ่ต้องซื้อนะฮะ ชุดแต่ละชุดนะครับเนาะถึงแม้ว่าสิใส่ ผ่านการใส่งานมาแล้วนะครับหลายงาน บางชุดนะครับพระเอกท็อปบอกว่าใส่เทื่อเดียวเพิ่นว่าเพิ่นก็เอามาแบ่งให้น้องๆ10กว่าชุดพี่น้องครับผมโอ้ถ้านับเป็นเงินมันก็หลายหมื่นนะครับเนาะหลายหมื่นแปดแสนพุ่นละพี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาไปเบิงนะครับเนาะบรรยากาศนะครับเนาะไปเบิงบรรยากาศดีกว่าว่า เป็นจังไดแน่นะครับเนาะในส่วนของอันการ มอบชอกมอบชุดนะครับเนาะ
ที่จริงอ่ะประมาณ
ขอบคุณคลิปนะครับเนาะขอบคุณคลิปนะครับจากทางด้านของช่องเฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับผม
ชุดนั้นก็ยังไม่ใส่
ตัวนั้นมั่นใจไว้
ใจสั้น อลัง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 
นั่น
เราต้องเต็มที่ ฮะใส่ไม่ได้เหรอ ไปแกะเอาใครไม่อะไรก็ถ้าตกลงกันได้ก็เปลี่ยนกันก็ได้นะเปลี่ยนกันก็ได้ตกลงกันได้เปลี่ยนกันก็ได้ถ้าสมมติว่า
นี่คือบรรยากาศตอนที่พระเอกท็อปเพิ่นเอาชุดมาเซอร์ไพรส์ เพิ่นเอาชุดมามอบให้น้องๆอยู่ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม
นี่ก็แหงงามค่ะ
ย้ำว่าให้แบบฟรีๆเด้อพี่น้อง มีแต่ชุดงามๆนะพี่น้องเนาะ
ตอนนั้นโอ้
ส่งมอบให้แบบฟรีๆบ่ได้คืนหาคืนลอยพี่น้องเอ้ย ทั้งรอทั้งใจดี ทั้งมีความเมตตา ตอนน้องๆร่วมวงเนาะครับเนาะ
พี่ก้อยสวัสดีค่ะ มาแล้วพี่ก้อย
ตุ๊กตาบาร์บี้ข่อยมาแล้ว
ป้านี่ผ้าไหม น้องอาร์มได้ไปนะคะ ไหมแท้เลยนะเนี่ย สุดยอด ป้า นี่ก็สวยนะพี่ชอบสี มันเหมือนอีหยังเกาะ คืออีหยังวะ
ผมก็ว่าสีดำนี่แหละครับงาม ปักคริสตัลเข้าไปแน่นี่คือสีคักเนาะพี่น้องเนาะ
มันเหมือนนกไอ้นั่นน่ะ คือนกไหม เออมันคือนกเออเหมือนกา สวยอ่ะ ใช่ไปเย็บเขาเอา มันหลวมแมนบ่ อืม แมนแมน ได้อยู่ดีกว่าคับอยู่เนาะ สวยสวย โอ้ย โอ้ย สวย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 
แต่ละชุดแม่พี่น้องมีแต่ชุดงามๆ
ปาดพ่อนั่น เป็นพ่อพญาพี่น้อง สวยงาม
เบิ่งเด้อพี่น้อง นับเอาว่ามีจักชุด
ขนลุกขนลุกขนลุก
ที่พระเอกท็อปธนาชัยเพิ่นเอามามอบให้ฟรีๆ
ถ้าใส่คริสตัลหมดทุกตัวเนาะ
พี่น้องนับเอามีจักชุด ผมนับเนี่ย
คือสิแบบ คือสิวิบวับวิบวับ
11 12 ชุดเลยพี่น้องครับผม11 12 ชุดเด้อครับผม
สุดดำงาม
เอามาให้แบบฟรีๆแหม
กล่องนี่ก็เห็น เอางามอีหลีเด้ อืมมันคือนกอันนั้นไหม
เอา ซัมนี่กับพ่อพี่น้องครับผมพ่อหอมปากหอมคอนะครับเนาะขอบคุณคลิปนะครับผมจากช่องเฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับผม เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเนาะรอทั้งภายนอกรอทั้งนิสัยนะครับผมครบชุดอีหลีในส่วนของพระเอกท็อปธนาชัยนะครับผมมาอวยครับผมเนี่ยมาอวยพระเอกท็อปซะก่อนพี่น้องครับผมฤดูกาลสีฮอดนี่นะครับเนาะนะฮะจังใดก็ขอให้พระเอกท็อป ปังๆนะครับมีมาไล่สู่งาน แล้วก็มาไล่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีคนหักคนแพงมี FC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด้อนะครับในส่วนของพระเอกท็อปธนาชัยนะครับเนาะช่องจึงหนึ่งวันฉลองช่องน้อยๆช่องนี้ก็ขอ เป็นกำลังเอกกำลังใจนะครับเนาะแล้วก็สิเฮ็ดข่าวอ่านข่าวของท็อปธนาชัยนะครับผมเรื่อยๆไปนี่แหละนะครับเนาะคนดีก็อยากสนับสนุนคนดีเฮาก็อยากเว้าถึงพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองกับกดติดตามให้นำในเด้อครับผมบ่ฮักก็ให้สงสารบ่สงสารก็ให้ลิโตนพี่น้องครับผมพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ